ตอนที่ 28 ไม่อร่อยไม่คิดเงิน พูดถึงของอร่อยอะไรกันหรือ ในตอนที่หวังผิงกับภรรยากำลังเอ่ยชมไม่ขาดปากทั้งยังขอเบิ้ลอีกชามจากเจียงเสี่ยวไปหญิงสาวผมสั้นอายุประมาณ 26-27 ปีคนหนึ่งเดินเข้ามาพอดีจึงเอ่ยถามด้วยความสงสัย พี่เจินนี่เองฉันบอกว่าผัดมันฝรั่งของพี่ชายของสามีฉันอร่อยมากเหลือเกิน คราวนี้เฝิงเยี่ยนหง่อมเรียกเขาเผาพี่ชายเสียทีเธอเอ่ยชมผัดมันฝรั่งของเจียงเสี่ยวไปซ้ำแล้วซ้ำเล่า หญิงสาวที่มามีชื่อว่าเหอเหมยเจินเป็นลูกค้าประจำของร้านน้ำชา ผัดมันฝรั่งจะไปอร่อยขนาดนั้นได้อย่างไรเยี่ยนหงเธออย่ามาหลอกฉันเลย เหอเหมยเจินและเฝิงเยี่ยนหงคุ้นเคยกันดีเธอเหลือบมองมันฝรั่งในกระทะที่ถูกทอดไว้เป็นสีเหลืองทองแล้วกล่าวด้วยรอยยิ้ม เธอเองก็ใช่ว่าจะไม่เคยกินผัดมันฝรั่งเสียหน่อยเธอกินจนน่าจะเป็นลูกมันฝรั่งอยู่แล้ว พี่เจินมันไม่เหมือนกันจริงๆ เฝิงเยี่ยนหงยังคงโบกมือปัด ก่อนกินเธอก็คิดแบบนี้เหมือนกันแต่หลังจากกินแล้วเธอถึงได้รู้ว่าที่แท้ผัดมันฝรั่งอร่อยแบบนี้นี่เอง พี่เจินลองสักชามแล้วจะรู้ เฝิงเยี่ยนหงรีบแนะนำอย่างกระตือรือ ได้สิผัดมันฝรั่งของคุณราคาชามละเท่าไรล่ะ เหอเหมยเจินนึกว่าเฝิงเยี่ยนหงกำลังช่วยโฆษณาร้านของพี่ชายสามีจึงไม่อยากปฏิเสธออกไปตามตรงเธอยิ้มแล้วเดินไปถามเจียงเสี่ยวไป ชามละ3 เหมา เจียงเสี่ยวไปยิ้ม อะไรนะ เหอเหมยเจินตกตะลึงแล้วพูดอย่างโมโหไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหมผัดมันฝรั่งราคาชามละ3 เหมาเลยหรือ แม้แต่เฝิงเยี่ยนหงและหวังผิงยังตกตะลึง ชามปากกว้างแบบนี้ใส่ผัดมันฝรั่งได้ไม่ถึงครึ่งชั่งด้วยซ้ำเจียงเสี่ยวไปขายตั้งชามละ3 เหมาเชียวหรือ นี่ขายเอากำไรเกินควรไปแล้ว เหอเหมยเจินพูดอย่างไม่พอใจ ตอนแรกเธอตั้งใจจะไว้หน้าเฝิงเยี่ยนหงเลยจะยอมควักเงินสัก2 ถึง 3 เจียวช่วยซื้อสักชามต่อให้ไม่อร่อยก็ไม่เป็นไร ใครจะไปคิดว่ามันจะไม่ใช่ราคาแค่2 ถึง 3 เจียว แต่ราคาสูงถึง3 เหมา แพงกว่าข้าวหนึ่งชั่งตั้ง3 เท่า ด้วยราคาที่แพงขนาดนี้มีแต่คนที่สมองมีแต่น้ำเท่านั้นแหละถึงจะซื้อกิน เอาแบบนี้แล้วกันคุณลองกินดูก่อนถ้าไม่อร่อยไม่คิดเงิน เจียงเสี่ยวไปพูดด้วยรอยยิ้ม เหอเหมยเจินพูดว่า คุณพูดเองนะไม่ใช่ว่าพอถึงเวลานั้นมาบอกให้ฉันจ่ายเงินทีหลังไม่เอานะ เธอยังคงไม่เชื่อว่าผัดมันฝรั่งมันจะอร่อยขนาดนั้นได้อย่างไร ต่อให้อร่อยฉันก็จะบอกว่าไม่อร่อย คิดจะมาหลอกเอาเงินฉันฝันไปเถอะ ได้ เจียงเสี่ยวไปตอบรับอย่างไม่ลังเลเขานำชามใบใหม่ออกมาแล้วตักมันฝรั่งใส่ไปครึ่งชามจากนั้นเทลงหม้อกระเบื้องเคลือบใส่ซอสสูตรลับคลุกเคล้าให้เข้ากันใส่หัวไชเท้าดงหั่นฝอยแล้วคลุกเคล้าอีกรอบถึงตักใส่ชามเหมือนเดิม โรยหน้าด้วยต้นหอมและผักชีซอยถึงยื่นให้เหอเหมยเจิน น้องสะใภ้ช่วยเอาตะเกียบให้คนสวยท่านนี้คู่หนึ่งสิเจียงเสี่ยวไปหันไปไหว้วานเฝิงเยี่ยนหง ภายในร้านน้ำชาของหวังผิงมีชามและตะเกียบถูกจัดเตรียมไว้อย่างเรียบร้อย เหอเหมยเจินไม่ได้ยืนอยู่ด้านนอกนานนัก เธอถือชามใส่ผัดมันฝรั่งเข้าไปนั่งในร้านน้ำชาจากนั้นก็สั่งชาหลงจิงอีกหนึ่งกา ผัดมันฝรั่งชามนี้มีกลิ่นหอมมากดูน่ากินไม่น้อยเพียงแต่ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่า เหอเหมยเจินเอาตะเกียบมาคีบผัดมันฝรั่งเข้าปากอย่างช้าๆ และทันใดนั้นเอง เธอก็ตัวแข็งทื่อเป็นก้อนหิน พระเจ้านี่มันใช่ผัดมันฝรั่งจริงๆหรือเปล่า มันจะอร่อยเกินไปแล้ว เรียกได้ว่ามันคืออาหารโอชะที่เธอไม่เคยได้ลิ้มลองมาก่อน ชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สองชิ้นที่สาม ชิ้นแล้วชิ้นเล่า ผัดมันฝรั่งหนึ่งชามถูกกินเกลี้ยงอย่างรวดเร็วแม้แต่เครื่องปรุงรสที่อยู่ในชามยังถูกเลียจนไม่เหลือเช่นเดียวกันทำให้ในชามดูสะอาดราวกับเพิ่งล้างไปใหม่ๆ ไม่ได้ยังกินไม่อิ่มเลย ต้องกินอีกชาม เมื่อนึกถึงความอร่อยเกินบรรยายของผัดมันฝรั่งเหอเหมยเจินทนไม่ไหวอีกต่อไปเธอจึงเดินไปที่แผงของเจียงเสี่ยวไปพร้อมชามเปล่า เถ้าแก่เอามาอีกชาม ได้เลยแต่ราคาชามละ3เหมานะ เจียงเสี่ยวไปพูดด้วยรอยยิ้ม ไม่เป็นไร3เหมาก็3เหมา เหอเหมยเจินพูดอย่างไม่ใส่ใจ ผัดมันฝรั่งรสชาติอร่อยขนาดนี้อย่าว่าแต่ชามละ3เหมาเลยต่อให้ราคา5เหมาก็ยอมจ่าย รอสักครู่นะเดี๋ยวผมทำให้ หลังรับชามเปล่ามาจากมือของเหอเหมยเจินเจียงเสี่ยวไปจึงคีบผัดมันฝรั่งใส่ลงไปในหม้อกระเบื้องเคลือบ หลังจากลอง2ครั้งเจียงเสี่ยวไปเริ่มรู้แล้ว ชามปากกว้าง1ชามสามารถใส่มันฝรั่งได้ 15-16 ชิ้น ดังนั้นเขาจึงสามารถคีบไปผสมในหม้อกระเบื้องเคลือบได้เลยไม่ต้องคีบใส่ชามก่อนแล้วค่อยคีบใส่หม้อสลับกันไปมาอีกแล้ว เถ้าแก่แถมให้หน่อยได้ไหมมันอร่อยมากเลย เหอเหมยเจินพูดอย่างอดใจไม่ไหว ได้เลยไม่มีปัญหา เจียงเสี่ยวไปไม่ใช่คนงกเช่นกันเขาแถมให้เธอไปหลายชิ้นจนเต็มชาม นี่คืออะไรหรอทำไมหอมจัง ในตอนนี้เองได้มีคนเดินผ่านหน้าร้านเห็นเจียงเสี่ยวไปกำลังคลุกผัดมันฝรั่งพอดีพวกเขาทำจมูกฟุดฟิตแล้วหยุดดมกลิ่น สาเหตุที่เจียงเสี่ยวไปเลือกตั้งเข้าแผงของกินเล่นหน้าร้านน้ำชาของหวังผิงเพราะถูกใจทำเลที่ตั้งของร้าน เลยร้านน้ำชาไปทางซ้ายมือ100 เมตรเป็นโรงเรียนมัธยมชั้นนำของเมืองชิงโจวไปทางฝั่งขวาคือสถานีโทรทัศน์ชิงโจวฝั่งตรงข้ามเป็นศูนย์วัฒนธรรมเยื้องออกไปทางฝั่งตรงข้ามเป็นสถานีขนส่งผู้โดยสารชิงโจว ที่นี่ไม่เพียงแต่มีผู้อยู่อาศัยรายล้อมจำนวนมากเท่านั้นแต่ยังมีผู้คนมากมายหลั่งไหลเข้ามาอีกด้วย แบบนี้ไม่ได้เป็นการดึงดูดผู้คนที่สัญจรผ่านไปมาตั้งแต่ต้นหรือ หนุ่มสาววัยรุ่น4คนที่เดินเข้ามาดูเหมือนจะเป็นคู่รัก2คู่ ตอนแรกฉันก็นึกว่าอะไรที่แท้ก็เป็นผัดมันฝรั่งนี้เองหญิงสาวมัดผมหางมาสวมชุดกระโปรงลายดอกไม้เห็นว่าของกินที่อยู่ในกระทะก้นแบนคือผัดมันฝรั่งก็ทำหน้าผิดหวัง ใช่แล้วผัดมันฝรั่งไม่เห็นน่าอร่อยเลยไปกันเถอะ ชายสวมแว่นตาข้างเธอพยักหน้าเห็นด้วยและพูดอย่างประจบประแจงว่าเดี๋ยวพวกเราไปซื้อเนื้อหมูสัก2 ชั่งจากร้านขายเนื้อตอนบ่ายไปกินหม้อไฟที่บ้านของฉันกัน แต่ทำไมผัดมันฝรั่งถึงได้หอมขนาดนี้ล่ะ ใช่ดูสิดูเหมือนว่าจะมีเครื่องปรุงรสผสมอยู่ในชามนั้นด้วยนะ หนุ่มสาวอีกคู่กลับสังเกตเห็นถึงความไม่ปกติชายหนุ่มคนนั้นดวงตาเฉียบคมยิ่งกว่าเพราะเขาเห็นผัดมันฝรั่งชามใหญ่ในมือของเหอเหมยเจิน เหอเหมยเจินกำลังจะเดินเข้าไปในร้านน้ำชาเมื่อเธอได้ยินเสียงพูดคุยของพวกเขาจึงหันกลับไปพูดว่าตอนแรกฉันก็เหมือนพวกเธอนั่นแหละคิดว่าผัดมันฝรั่งไม่อร่อยพูดออกไปพวกเธอคงไม่เชื่อแต่ฉันกินไปหนึ่งชามแล้วยังไม่พอเลยนี่เบิ้ลชามที่สองแล้วเนี่ย จริงหรือเปล่า หญิงสาวในชุดกระโปรงลายดอกถามด้วยความสงสัย จริงสิ เหอเหมยเจินพยักหน้ายืนยันแล้วพูดต่ออีกว่าไม่เชื่อก็ลองดูได้เถ้าแก่บอกแล้วว่าไม่อร่อยไม่คิดเงิน จริงหรืองั้นลองหน่อยดีไหม ลองดูเถอะเพราะกลิ่นมันหอมมากเลยนะ คู่รักหนุ่มสาวที่อยู่ด้านหลังพูดขึ้นมา เมื่อเห็นว่าคู่เพื่อนของตนเองพูดมาขนาดนี้แล้วหญิงสาวในชุดกระโปรงลายดอกและชายหนุ่มสวมแว่นตาจึงตกลงจะลองกินด้วย ทว่าชายหนุ่มสวมแว่นตาค่อนข้างระมัดระวังตัวเขาถามเจียงเสี่ยวไปว่าเถ้าแก่ถ้าไม่อร่อยไม่ต้องจ่ายเงินใช่ไหม ลองกินดูก่อนเถอะถ้าไม่อร่อยกินแล้วสามารถเดินออกไปได้เลยไม่ต้องจ่ายเงินเจียงเสี่ยวไปพูดอย่างมั่นใจ ตอนนี้รสชาติของผัดมันฝรั่งได้รับการการันตีจากหวังผิงเฟิงเยี่ยนหงและเหอเหมยเจินแล้วเจียงเสี่ยวไปจึงไม่กังวลอะไรเลยสักนิด อีกอย่างต่อให้เป็นยุคสมัยที่เต็มไปด้วยอาหารอร่อยแต่ซอสสูตรลับที่เขาปรุงขึ้นมาเองนั้นก็ยังได้ชื่อว่าอร่อยสุดยอดยิ่งไม่ต้องพูดถึงในยุคต้นปี 80 ที่ผู้คนไม่มีโอกาสแม้แต่จะกินข้าวให้อิ่มท้องมันจะต้องถือเป็นอาหารโอชะสำหรับพวกเขาอย่างแน่นอน จะมีใครบ้างที่ได้กินแล้วบอกว่ามันไม่อร่อยต่อให้ตัดหัวเจียงเสี่ยวไปทิ้งเขาก็ไม่เชื่อหรอก ตกลงงั้นเอามาให้พวกเราอย่างละชาม ชายหนุ่มสวมแว่นตาพูด ตกลงแต่ถ้าอร่อยต้องจ่ายมาชามละ3 เหมานะ เจียงเสี่ยวไปกล่าวด้วยรอยยิ้ม ถ้าอร่อยจริงเดี๋ยวเพิ่มเงินให้อีก 1.2 หยวนเลยเป็นไง ถึงอย่างไรเจ้าของร้านก็เป็นคนบอกเองว่าถ้าไม่อร่อยไม่ต้องจ่ายเงินในเมื่อไม่มีอะไรให้ต้องกลัวเขาจึงพูดอย่างบ้าบิ่น เจียงเสี่ยวไปไม่ได้พูดอะไรอีกเขาคลุกผัดมันฝรั่งใส่ชาม4 ชามอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็ให้พวกเขาเข้าไปนั่งกินในร้านน้ำชา ระหว่างนี้กลิ่นหอมเข้มข้นของซอสสูตรลับได้ดึงดูดผู้คนจำนวนมากให้เดินเข้ามา